สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี สั้นๆที่ผมตั้งใจจะทำขึ้นเพื่อคุณผู้ฟังนะครับเกี่ยวกับการวิเคราะห์ดวงดาวการโคจรของดวงดาวพิเศษในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับได้แก่ในช่วงวันที่สี่พฤษภาคมไปจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับซึ่งดาวพระศุกร์นั้นจะโคจรออกจากราศีพฤษภมาสถิตที่ราศีเมถุนนะครับซึ่งจะได้มาตรฐานทางโหราศาสตร์หนึ่งที่เรียกว่าจุลจักรนะครับซึ่งรองจากมหาจักรนั่นเองซึ่งดาวจุลจักรนั้นนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับดาวมหาจักรนะนะครับซึ่งดวงมหาจักรหรือว่าดาวได้มหาจักรเนี่ยนะครับก็จะทราบกันดีว่าเป็นดาวที่ให้คุณแน่นอนที่สุดนะครับมหาจักรเนี่ยแปลว่าความเจริญดีงามความยิ่งใหญ่นะครับดวงดาวที่เป็นมหาจักรคือเป็นตำแหน่งดาวที่จะนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับและความร่ำรวยอันยิ่งใหญ่นะครับเป็นตำแหน่งที่ดาวนั้นให้คุณสมบัติอันดีนะครับสมกับชื่อที่เรียกว่ามหาจักรนะครับโดยเฉพาะดาวพระศุกร์ที่เป็นมหาจักรนั้นนะครับจะให้คุณในเรื่องของโภคทรัพย์เกี่ยวกับสมบัติความร่ำรวยความมีฐานะดีนะครับความมีคุณธรรมสูงส่งการมีเกียรติยศชื่อเสียงรวมไปถึงความโด่งดังโดยเฉพาะวงการบันเทิงโดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับวงการดารานักร้องนะครับหรือว่าการทำเกี่ยวกับสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยจะเด่นจะดีนะครับแต่ด้วยความที่เป็นจุลจักรเนี่ยมันก็จะลองลงมาจากมหาจักรเพราะฉะนั้นความดีตรงนี้มันก็อาจจะถูกลดทอนลงมาบ้างนะครับอาจจะเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถึงอย่างไรดาวพระศุกร์ที่ได้มหาจักรเนี่ยย่อมส่งผลดีเกี่ยวกับความร่ำรวยการมีฐานะนะครับรวมไปถึงเกียรติยศชื่อเสียงก็เลยอยากจะทำ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษเพื่อที่จะให้กำลังใจคุณผู้ฟังทางบ้านเกี่ยวกับเรื่องของดวงการเงินนะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับการเงินโดยตรงอีกดวงหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีดาวอื่นๆประกอบนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ดู อี พี นี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าการพิจารณาดวงดาวหรือว่าดวงชะตาของใครหลายๆคนนั้นไม่สามารถพิจารณาดาวเพียงแค่ดวงเดียวได้ต้องพิจารณาครบทั้งสิบสองดวงแต่ตรงนี้อยากจะมาทำเพื่ออยากจะให้กำลังใจคุณผู้ฟังทางบ้านเท่านั้นเองนะครับและคุณผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์นะครับปลูกเสกจากมวลสารผงว่านหนึ่งร้อยแปดชนิดนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีว่านดอกทองนะครับซึ่งเป็นว่านที่มีเสน่ห์ค่อนข้างรุนแรงนะครับที่ครูบาอาจารย์หลายท่านเนี่ยให้การยอมรับเกี่ยวกับเรื่องสายเสน่ห์โดยตรงนะครับโดยเฉพาะคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากจะได้สีผึ้งนะครับเกี่ยวกับสายเสน่ห์เนี่ยนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินเราเข้ามาได้นะครับโดยการแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาเดี๋ยวเราจะมีทีมงานแอดมินคอยตอบคำถามและให้ความรู้คุณผู้ฟังในการบูชาเกี่ยวกับสีผึ้งมหาเสน่ห์ในตรงนี้นะครับซึ่งสามารถดึงดูดใจคนรักมัดใจคู่ครองและยังใช้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับให้ลูกค้าเมตตาเราผู้ใหญ่อุปถัมภ์เราเจ้านายเมตตาเรามากขึ้นเนี่ยนะครับสีผึ้งมหาเสน่ห์ตรงนี้ใช้งานดีมากก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้แล้วกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในช่วงวันที่สี่พฤษภาคมไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีสองพันห้า ร้อยหกสิบหก ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีสิงห์นะครับและเป็นเจ้าเรือนภพสหัชชะจะมีการโคจรโยกย้ายออกจากเรือนกัมมะมาสถิตที่เรือนภพลาภะนะครับได้มาตรฐานจุลจักรรองจากมหาจักรนะครับซึ่งดวงมหาจักรหรือว่าจุลจักรเนี่ยนะครับหมายถึงความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่นะครับแต่ว่ามันก็จะถูกลดทอนจากมหาจักรลงมาบ้างแต่มันก็คือความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่อยู่เหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะเรื่องการงานนะครับชาวราศีสิงห์จะโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการงานได้ย้ายมาอยู่เรือนลาภะลาภะไม่ถึงเกี่ยวกับโชคลาภเงินก้อนใหญ่นะครับเกี่ยวกับโชคก้อนใหญ่เนี่ยจะมีเข้ามาโดยเฉพาะนะครับโชคการเงินที่มาจากการทำงานใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเป็นเจ้าของกิจการก็มีโอกาสจะได้ขยับขยายนะครับเรื่องของสาขาเพิ่มหรือว่ามีโอกาสที่ยอดหรือว่าเป้าหมายที่ท่านตั้งไว้นั้นจะทะลุยอดจะทะลุเป้านะครับเรียกว่ายอดขายจะถล่มทลายกันเลยทีเดียวในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะครับและใครที่เป็นพนักงานประจำแน่นอนว่าดาวการงานเนี่ยมาอยู่เรือนโชคลาภนะครับก็มีโอกาสจะได้ผลประโยชน์นะครับเกี่ยวกับการทำงานนะครับความสำเร็จด้านการงานนั้นมีเข้ามาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่าในเรื่องของเงินตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นเงินที่อยู่เหนือความคาดหมายของชาวราศีสิงห์เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของเงินค่าคอมนะครับหรือว่าเงินโบนัสหรือว่าเงินอะไรที่มันเป็นเงินพิเศษเนี่ยนะครับมันมีโอกาสได้ในช่วงของตั้งแต่สี่พฤษภาคมไปจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเรียกรวมๆว่าใครก็ตามนะครับที่เป็นชาวราศีสิงห์เนี่ยไม่ว่าจะทำงานประจำนะครับก็มีเกณฑ์จะได้โชคนะครับหรือว่าอาจจะได้ในเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งเลื่อนขั้นนะครับอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสดีบางทีความสำเร็จโชคลาภเนี่ยไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของตัวเงินเสมอไปแต่มันคือโอกาสช่องทางในการทำงานนะครับหรือว่าการเติบโตในเรื่องของงานที่มันสูงขึ้นนะครับและทีนี้ดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นเจ้าเรือนกรรมะการงานแล้วนะครับในเรื่องการงานไม่ต้องสงสัยดีแน่นอนสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับในเรื่องของสหัชชะนั้นนะครับก็หมายถึงการทำงานร่วมกับผู้คนหมู่มากนะครับชาวราศีสิงห์นั้นมีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้คนมากหน้าหลายตานะครับมีโอกาสที่จะมีช่องทางใหม่ๆในการหาเงินนะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าการเข้าสังคมนะครับการทำงานร่วมกับผู้คนมากหน้าหลายตาจะเพิ่มโอกาสความสำเร็จให้กับชาวราศีสิงห์ที่มากขึ้นนะครับซึ่งนอกจากดาวพระศุกร์นะครับจะอยู่ที่เรือนโชคลาภแล้วเนี่ยยังมีดาวพระอังคารนะครับมาอยู่ร่วมด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีข้อดีก็คือดาวพระอังคารนั้นเป็นเจ้าเรือนสุภะนะครับพอสุภะมาอยู่เรือนลาภะเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยตรงเพราะฉะนั้นนะครับดาวการงานมาทับเรือนโชคลาภการเงินดาวแห่งความสำเร็จมาทับเรือนโชคลาภการเงินชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสจะร่ำรวยนะครับมีโอกาสจะสมหวังนะครับในเรื่องของการทำงานและการหาเงินนะครับมันจะมีแสงสว่างเสมอสำหรับชาวราศีสิงห์สำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับสำหรับคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหานะครับมีเกณฑ์จะมีโชคมีความสำเร็จด้านการเงินการงานเข้ามาควบคู่กันเลยทีเดียวนะครับซึ่งดาวพระอังคารนะครับนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาเป็นเจ้าเรือนพันธุนะครับพอพันธุมาอยู่ลาภะเนี่ยก็หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะอุปถัมภ์หรือว่าสนับสนุนชาวราศีสิงห์เป็นอย่างดีนะครับเนื่องจากดาวพระอังคารเจอกับดาวพระศุกร์เป็นคู่มิตรกันนะครับในเรื่องของความเป็นคู่มิตรมันคือการเกื้อกูลกันมิตรย่อมช่วยมิตรเพื่อนย่อมช่วยเพื่อนนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำอะไรก็จะมีคนเกรงอกเกรงใจมีคนให้การสนับสนุนโดยเฉพาะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายก็จะผลักดันชาวราศีสิงห์อย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะใครที่ทำงานประจำต้องเข้าทางผู้ใหญ่นะครับท่านมีโชคที่มาจากผู้ใหญ่เสมอมักได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับชาวราศีสิงห์ใครที่กำลังวางแผนเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถนะครับหรือว่าอยากจะได้บ้านหลังใหม่นะครับอยากจะได้รถคันใหม่เนี่ยนะครับมีเกณฑ์ดีนะครับมีโอกาสจะได้บ้านได้รถคันใหม่หรือว่าอาจจะได้โชคนะครับจากเบอร์บ้านนะครับจากเลขบ้านหรือว่าเลขรถก็ได้นะครับลองเสี่ยงโชคดูเล็กๆน้อยๆนะเผื่อฟุกนะครับมีโชคเข้ามากับเขาบ้างนั่นเองเนาะชาวราศีสิงห์ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่ได้รับอานิสงส์ด้านดีจากการที่ดาวพระศุกร์นั้นได้มาตรฐานจุลจักรในช่วงวันที่สี่พฤษภาคมไปจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกนะครับผมก็ย้ำเหมือนเดิมว่ามันเป็นเพียงแค่การดูเพียงแค่ด้านเดียวนะครับมันต้องดูดาวอื่นๆประกอบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ อี พี นี้ผมตั้งใจทำเพื่อเป็นกำลังใจนะครับอยากจะบอกชาวราศีสิงห์ว่าอยากให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนั้นนะครับอย่าเพิ่งหมดกำลังใจอย่าเพิ่งหมดไฟสู้กันต่อไปความสำเร็จเรื่องงานเนี่ยนะครับมันถึงเวลาแล้วที่จะส่งผลให้ท่านนั้นมีความสำเร็จมีความสุขสบายอกโล่งใจนะครับทำอะไรมันจะสำเร็จได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีเนาะนะครับอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีสิงห์เกี่ยวกับคำพยากรณ์ประมาณนี้แล้วกันนะครับชาวราศีสิงห์นะครับให้หาวัตถุมงคลเสริมดวงนะครับเป็นบ่วงนาคบาศนะครับโดยเฉพาะลูกหลานสายยานพญานาคราชทั้งหลายนะครับการบูชาบ่วงนาคบาศเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าจะทำให้มีกินมีใช้ไม่มีอดด้วยรูปลักษณะแห่งงูที่กินหางตัวเองอยู่นะครับเขาเรียกว่าจะมีกินอยู่เรื่อยๆนะครับไม่มีวันอดนั่นเองก็ลองหามาบูชาดูแล้วกันนะครับจะได้ช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินเรื่องการงานเรื่องการเงินไปในตัวนั่นเองนะครับผมส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชาวราศีสิงห์นั้นนะครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายน้ำดื่มสะอาดสักยี่สิบเอ็ดขวดหรือว่าเงินทำบุญลงท้ายด้วยเลขยี่สิบเอ็ดก็ได้บางทีคนน้ำไปยี่สิบเอ็ดขวดคุณผู้หญิงอาจจะไม่ถนัดเพราะมันหนักนะครับก็เอาเป็นเงินทำบุญก็ได้ลงท้ายด้วยเลขยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ว่าติดน้ำไปถวายสักแพ็คสองแพ็คก็ได้เหมือนกันนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับให้หาโอกาสไปมอบเป็นสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้แก่บ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักคนชรานะครับจะได้เสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ช่องหัวใจนาคาก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านที่ติดตามช่องหัวใจนาคาของเราด้วยดีเสมอมานะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ